สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชื่อต้นกล้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูแก้วค่ะ
หนูแก้วรู้ไหม เวลาคนเราไม่สบาย เราอาจใช้ยาสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาของไทยรักษาได้
ยาสมุนไพรที่เป็นยาหม้อ ยาน้ำขมๆใช่หรือเปล่า หนูแก้วเห็นแต่ในละครทีวีที่เป็นชีวิตของคนสมัยก่อน สมัยนี้ยังมีอยู่ด้วยหรอ
มีสิ นอกจากนี้นะ ยาสมุนไพรเดี๋ยวนี้ยังได้รับการพัฒนาให้รับประทานได้ง่ายขึ้น เช่น ยาแคปซูล ยาเม็ด และยังมีผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เช่น แชมพู ครีมนวดผม สบู่ กระบวนการผลิตยาก็มีความทันสมัย สะอาด และมีคุณภาพ
แล้วเขาผลิตกันที่ไหนล่ะคะ หนูแก้วอยากเห็นจังเลย
ถ้าอย่างนั้นต้นกล้าจะพาไปดูที่โรงงานผลิตยาและผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร อายุรเวชศิริราช สถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่นั่นได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP ยาจากสมุนไพรของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ
ดีจังเลย รีบไปกันเร็ว
หน่วยผลิตยาและผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอายุรเวทศิริราช ให้ความสำคัญกับการผลิตยาสมุนไพรทุกขั้นตอน ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยาจากสมุนไพร หรือ GMP Good Manufacturing Practice ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของ อาคารสถานที่ มีสิ่งแวดล้อมเหมาะสม สะอาด แสงสว่างเพียงพอ แยกห้องสำหรับแต่ละกิจกรรมของการผลิต เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ทำความสะอาดได้ง่าย ป้องกันการปนเปื้อน ใช้วัสดุที่ไม่มีปฏิกิริยาหรือไม่ดูดซับสมุนไพร บุคลากรได้รับการตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน สวมใส่ชุดและอุปกรณ์ป้องกันเหมาะสม ได้รับการฝึกอบรมให้มีความรู้ในงานที่ปฏิบัติ มีการจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร รวมทั้งมีการบันทึกการผลิตยาไว้ทุกขั้นตอนเพื่อให้ตรวจสอบได้ กระบวนการผลิตยาสมุนไพร เริ่มจากการคัดเลือก ล้างทำความสะอาดวัตถุดิบสมุนไพร อบให้แห้ง บรรจุใส่ถุงให้พร้อมใช้ จัดเก็บในสถานที่ที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เมื่อจะเริ่มผลิตยาจากสมุนไพร ผู้ผลิตจะนำวัตถุดิบสมุนไพรที่สะอาดแล้วมาชั่งน้ำหนักตามสูตรที่กำหนด หรือที่เรียกว่าสูตรแม่บด จากนั้นนำไปบดและร่อนจนได้ผงยาที่มีความละเอียดตามข้อกำหนดมาตรฐาน เมื่อต้องการทำยาจากสมุนไพรรูปแบบต่างๆ ก็จะนำผงยาสมุนไพรที่เตรียมได้เข้าสู่กระบวนการแปรรูป เช่น นำมาใส่เปลือกแคปซูล หรือปั้นเป็นเม็ดกลมๆที่เรียกว่าลูกกลอน ใส่ในถุงเป็นยาชง หรือไปตอกเป็นยาเม็ด นอกจากนี้ในระหว่างการผลิตจะต้องมีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพเป็นระยะระยะ ในกระบวนการผลิตยาสมุนไพรจะต้องตรวจสอบคุณภาพของผลผลิตเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนด และที่สำคัญคือการตรวจหาปริมาณสารสำคัญออกฤทธิ์ และการตรวจสอบเพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนของเชื้อราและเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค ยาสมุนไพรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วก็พร้อมที่จะนำไปจ่ายให้กับผู้ป่วย
เห็นการผลิตยาสมุนไพรแบบนี้แล้ว ถ้าหนูแก้วไม่สบาย ก็ไม่กลัวกินยาสมุนไพรแล้วล่ะ
ถ้าเราทุกคนหันมาสนับสนุนการใช้ยาและผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยของเราก็จะอยู่คู่คนไทยตลอดไป ขอบคุณครับ